ระหว่างรอสวอนะคะ ก็มาแข่งขันขุดจิหลอ เอาขุดนั่งขุดขุดนั่งขุดเอานะคะ ระหว่าง
อยู่เลิกจังเลย
หูหูน้อยกับ หูน้อยกับหูตื้นกับหูใหญ่ หูจิหลอแม่กับหูจิหลอผู้
ใครจะเป็นผู้ชนะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีก่อน
ไปแม่ชนะผ้าชนะผ้าฟ้า
ชนะค่ะ ใครล่ะชนะค่ะ
ลงซื้อจะท้องระบาบานี่
ใครล่ะ
ชนะผ้า
ไปเนาะชื่อชนะค่ะ เจอแล้วค่ะเจอแล้ว
โอ้ยยายเสงเจอแล้ว ผู้ผู้สำเร็จเจอยายเสงอ้าวยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยอุ้ยยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
เอาคือคือเหี่ยวไงน่ะ เห็นแต่ตูดมานี่ เอาตัวละกันแล้วเนี่ยมากับบ่คือกัน
ไป
ใช่ล่ะ เลิกจังเลย
เอามันคือตีไปน่ะ
ทำขางามไหม
โอ้ยทำไมยังลึกอยู่
สยามค่ะ
ชนะ
นั่นเด้
นี่
ให้พ่อยังเสียงบ่
ยี่สิ
เอาโชว์หน่อยยายเสงเอาโชว์หน่อย
หมู่บ้าน
เย้